คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรโชควิ่งบนนะครับ สูตรที่1นะครับ เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่แสดงให้เห็นตั้งแต่ 8 งวดนะครับ ตั้งแต่ 17 มกราคมครับ งวดที่ออก 4 9 1 7 7 4 และ 68 ครับ เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยคูณด้วย 3 ครับ บวกด้วย หลักหน่วยครับภาพนะครับ โทรศัพท์จะร่วง ครับ บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยหลักร้อยครับของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 ครับ บวกรวมกันครับ7คูณ3 7 3 21 ครับ บวก2ครับ บวก0ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย23 23 ครับ บวก0คงที่ครับ เท่ากับ3ครับ บวก4คงที่เท่ากับ7ครับ ได้3และ7ครับ3และ7ตัวเลขใดจะวิ่งบนมาในสูตรที่1นะครับ เรามาดูกันนะครับ1กุมภาพันธ์ครับ ออก589227ครับ เลข7ครับ วิ่งมาในหลักหน่วยครับ เห็นไหมครับ เรามาดูกันนะครับ แล้วก็ในสูตรคำนวณกันต่อเลย เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะร่วงนะสักครู่ครับ น่าจะได้ละ โอเค1กุมภาพันธ์ครับคำนวณกันต่อนะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อยคูณด้วย3ครับ บวกด้วย หลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันดูตามที่ผมชี้นะ แล้วก็บวกไปด้วยกันได้ครับ ได้เท่ากับ20ครับ20บวก0คงที่ครับ เท่ากับ0ครับ บวก4คงที่เท่ากับ4ครับ ได้0และ4ตัวเลขใดจะมาในเลขวิ่งบนนะครับ สูตรที่1นะครับ16กุมภาพันธ์ครับ ออก781403ครับ เลข0ครับ วิ่งมาในหลัก10ครับ หลัก4วิ่งมาในหลักร้อย เห็นไหมครับ นี้เลข3เลข3ไม่มีเลข7ครับ เลข7วิ่งมาในหลักหน่วย เห็นไหมครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ16กุมภาพันธ์ครับ หลักร้อยครับคูณด้วย3บวกด้วย หลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักร้อยครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ19ครับ19บวก0คงที่ครับ เท่ากับ9ครับ บวก4คงที่เท่ากับ3ครับ9และ3ตัวเลขใดจะ วิ่งบนมาในงวดถัดมาครับ เรามาดูกันนะครับ1มีนาคมครับ ออก875938ครับ เห็นไหมครับ เลข9ครับ เลข9วิ่งมาในหลักร้อยครับ เลข3วิ่งมาในหลัก10ครับ เห็นไหมครับ เรามาดูกันนะครับ1มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8และ98ครับเรามาคำนวณกันต่อนะครับหลักร้อยด้วยหลักร้อยคูณด้วย3ครับ หลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ34ครับ34บวก0คงที่ครับเท่ากับ4ครับบวก4คงที่เท่ากับ8ครับได้4และ8 4และ8นะครับตัวเลขใดจะมาในเลขวิ่งนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ16มีนาคมครับออก503 446และ77ครับเห็นไหมครับ เลข4ครับ เลข4วิ่งมาในหลักร้อยครับเลข4วิ่งมาในหลัก10ครับ2ตัวเลยเห็นไหมครับ ในสูตรที่นี้สูตร1นะครับสูตรวิ่งบนสูตรที่1อันนี้โชควิ่งบนสูตรที่1นะครับ16มีนาคมครับออก503 446และ77ครับเรามาดูกันนะครับหลักร้อยครับคูณด้วย3ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันนะเอ่ย4 3 12ครับบวกด้วย6ครับบวกด้วย2ครับ บวกรวมกันนะครับได้เท่าไหร่เอ่ยได้กับ20 20 20บวก0ได้0ได้20เหมือนเดิมครับใส่0ครับบวก4ได้4ครับได้0และ4ครับ0และ4ตัวเลขใดจะวิ่งเข้ามานะครับเรามาในงวดถัดมา16พฤษภาคมครับเรามาดูกันนะครับ16พฤษภาคมออก051 095ครับและ22นะครับเรามาดูกัน ครับเลข0ครับวิ่งมาในหลักร้อยครับเห็นไหมครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ หลักร้อยครับคูณด้วย3ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวกรวมกันได้เท่ากับ2ครับ เพราะว่า0คูณ3ก็ได้0อยู่แล้วนะครับบวก0บวก2รวมกันได้เท่ากับ2ครับ บวก0คงที่ครับเท่ากับ2บวก4คงที่เท่ากับ6ครับได้2และ6ตัวเลขใดจะมาวิ่งในงวดถัดมาเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ได้2กับ6ใช่ไหม งวด1มิถุนายนครับ1มิถุนายนออก8 3 1 5 6 7และ24ครับ เลข6ครับ วิ่งเข้ามาในหลัก10ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อจะสักครู่นะครับผมขอใส่โทรศัพท์ให้ ค่อนข้างโอเค นะครับแล้ว1มิถุนายนคำนวณกันต่อครับ8 3 1 5 6 7ใช่ไหมครับเราคำนวณต่อเลยหลักร้อยครับ คูณด้วย3ครับบวกด้วย หลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวกรวมกันได้เท่ากับ26ครับ26บวก0คงที่ครับเท่ากับ6ครับบวก4คงที่เท่ากับ0ครับได้6และ0ครับตัวเลขใดจะมานะครับ16มิถุนายนครับออก5 1 5 1 6 9 6 7ครับและ64ครับเรามาดูกันนะครับหลักร้อย หลักร้อยครับ คูณด้วย3ครับบวกด้วยหลักหน่วยครับ บวกด้วย บวกด้วยสักครู่นะครับ บวกด้วย หลักหน่วยครับของ3ตัวหน้าครั้งที่2ครับอันนี้3หลักหน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับบวกรวมกันก็คือ9 3 27บวกด้วย6ครับบวกด้วย8เท่ากับทั้งหมดได้41 41บวก0ของที่ครับได้41เหมือนเดิมใส่1ครับ41ใส่1นะ แล้วก็บวกด้วย4ของที่ครับเท่ากับ5ครับ1และ5ตัวเลขใด จะวิ่งบนมาในสูตรที่1กับสูตรโชควิ่งบนสูตรที่1นะครับเรามารอลุ้นกันอันนี้ก็สูตรนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เลข6ครับ1มิถุนายนใช่ไหมมันวิ่งเข้ามานี้ สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กด รับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก เฮ้ย จามใหญ่เลย โอเคครับถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เป็น เข้ามาดูรับดูรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยไม่ใช่มาดูอย่างเดียวนะครับ คือสูตรของเราเนี่ยคิดค้นมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ท่านเป็นเศรษฐี ร่วมกันนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงมา ทำช่อง YouTube ตอนนี้นะครับจริงๆอ่ะเราจะทำมาตั้งนานแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราทำในกลุ่มหวยเฉพาะครับ มีหลายร้อยคนอยู่นะครับตรงส่วนนั้นแต่ว่าคือเราส่งเฉพาะคนที่สนใจในกลุ่มเดียวกันมากกว่าครับไม่ได้คิดที่จะทำออกมาทำช่อง YouTube บางท่านอาจจะ ดูไม่มั่นใจหรือว่าอะไรเงี้ยขอให้บอกไว้เลยว่า ท่านไม่ผิดหวังครับตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากดูผลงานกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับลองนำไปจดประกบข้อแนะนำอย่างหนึ่งคือขอให้ท่านดูทุกสูตรให้ครบก่อนนะครับอย่าเร่งรีบใช้สติสัมปชัญญะ ในการเลือกเลขและนำมาประกบคู่กันเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ให้ต้นทุนของท่านที่ท่านจะนำเลือกซื้อน่ะให้มันน้อยชุดมากที่สุดนะครับเพื่อที่ท่านเป็นเศรษฐี นะ อย่าละโมบแบบซื้อนู่นก็ซื้อนี่ก็ซื้อนั่นก็ซื้อมันผมว่ามันบางทีมันทุนมันจะบานปลายนะครับใช้สติในการเลือกซื้อด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยกดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยเพราะว่ามันจะมีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่ที่มาลงให้ นะครับ ใช้สติด้วยนะครับอันนี้เป็นสูตรสำหรับอันนี้เป็นสูตรโชควิ่งบนสูตรหนึ่งนะครับอันนี้เป็น สูตรตรงนี้ถ้าไงฝากกดติดตามแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ <laughs> ครับครับสวัสดีครับ